ไม่เบื่อเหรอครับ ไม่เบื่อที่ดูผมเล่น PB เหรอครับ ถามจริงครับ ไม่เบื่อเหรอ หมายถึงไม่เบื่อเหรอครับ ที่ดูผมเล่น PB เซิร์ฟไทยเนี่ยนะครับคลิปนี้ผมเล่น PB เซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งผมไม่ได้มาทำคลิป PB เซิร์ฟอินโดนีเซียนานมากนะครับ อันนี้นานจริง ๆนะครับ จริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าผมลืม PB เซิร์ฟอินโดนีเซียนะ แต่ว่ามันมีเหตุผลนะครับผมเหตุผลก็คือผมเนี่ยไม่สามารถเข้า PB เซิร์ฟอินโดได้นะครับผมซึ่งผมผมเข้าไม่ได้เลยนะครับ ก็คือมันเหมือนประมาณว่ามันมันเชิงเหมือนมันน่าจะบล็อกหรือเปล่านี่ผมก็ไม่มั่นใจนะ ก็คือเข้าเกมใส่รหัสอะไรแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยพอเข้าเซิร์ฟเนี่ยจอมันก็ดำมืดไปเลยนะครับผมสักพักหนึ่งก็ถูกตัดการเชื่อมต่อเลยนะครับเออก็ประมาณนั้น อันนี้ที่ผมเข้าได้เนี่ยเป็นเพราะว่าผมใช้ วี พี เอ็น นะครับผมอ่าและในที่สุดก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมนะ ที พี จี ห้าห้าห้า นะครับผมใน PB เซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับผมนะ อ่ะอยากรู้ไหมว่า PB เซิร์ฟอินโดนีเซียในยุคปัจจุบันเนี่ยในตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะเหมือนเซิร์ฟไทยหรือไม่นะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องตามผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า PB เซิร์ฟอินโดนีเซียเนี่ยอะไรบ้างนะครับที่เซิร์ฟไทยของเราไม่มีนะครับผมอ่ะเปิดมาเลยนะครับผมมาของในคลังเรามาดูกันพีกระสุนอันนี้พีกระสุนอะไรเนี่ยนะครับลาย ไม่มีเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นสีขาวนะครับผมนะอันนี้เซิร์ฟไทยน่าจะไม่มีนะ อ่ะแล้วก็อันนี้เซิร์ฟไทยผมมั่นใจว่ายังไม่มีนะครับเอ่อไอปืนพกตัวเนี้ยนะครับ หมายถึงตัวสีเงินน่ะมั่นใจว่าเซิร์ฟไทยยังไม่มีนะครับผมอ่า และที่แน่ๆเลยก็คือ เอ่ออันนี้ไม่รู้นะว่ามีหรือยังนะเออ อันเนี้ยเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยมีขายเป็นคือมันต้องไปคือตอนนั้นเนี่ยที่งานเกมเนี่ยนะครับมันมีขายนะไอ้ทอมสันตัวเนี้ยตัวดั้งเดิมถาวรด้วยนะของเซิร์ฟไทยของเรามีขายนะแต่ต้องไปซื้อที่งานเกมนะครับผมต้องไปซื้อที่งานเกม แต่ว่าขายลงคลังอย่างเงี้ย ในเซิร์ฟไทยของเรายังไม่มีนะ ตัวดั้งเดิมนะเออตัวดั้งเดิมนะ ยังไม่มีนะครับอ่ายังไม่มี โอเคเราก็มาดูกันเรื่อยๆเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะเออ คือก็อันนี้ตัวละครไอดอลเซิร์ฟไทยของเรารู้สึกว่าจะเคยเอามาแล้วหรือเปล่าใช่ป่าวะอันนี้ผมจำไม่ผิดอ่ะเคยเอามา แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ ต้องใช้ตั๋ว ticket ในการแลกคือของเซิร์ฟไทยถาวรนะเออของเซิร์ฟไทยถาวรนะครับ น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมแต่คือก็ชอบความเขาเรียกว่าไงรูปตัวละคร <laughs> ตะลีค่ะ <laughs> อะไรกูคุณ โอเคต่อต่อต่อเออ ต่อต่อครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเล่นกันเนี่ยผมนะเอ้ยแต่คือพูดตรงๆนะว่าของเซิร์ฟเขานี่กล่องนู่นกล่องนี่กล่องนั่นแม่งเยอะมากมันเยอะจริง ๆ อ่ะ เออเยอะจริงเยอะจริงอ่ะมาดูปืนในคลังดีกว่าเนี่ยผมนะ อ่ะเมื่อกี้เราดูหน้า New and Hot ไปแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้ เอ เค Bomb มีขายนะครับมีขายอยู่ใน เขาเรียกว่าไงอ่ะมีขายเลยอ่ะเออ มีขายอยู่ในคลังอันนี้ ไลออน เอฟ สองพัน ไลออน อันนี้ตัวดั้งเดิมไอไอตัวไอตัวเนี้ยผมยังไม่เคยเห็นนะในเซิร์ฟไทยเออว่ะ อันนี้น่าซื้อมาเล่นมากนะครับน่าซื้อมาเล่นมากแต่ยังไม่เคยเห็นเลยว่าเซิร์ฟไทยมีไอตัวแบบนี้นะตัวลายนี้นะแต่เซิร์ฟไทยมีมีเป็นสีอื่นแทนนะครับผมนะอ่า ฟอร์มาตสีเงินนะครับผมอ่าฟอร์มาตอันนี้ในในเซิร์ฟไทยเรามีแล้วนะครับผมอืม อ่ะไปเรื่อยๆเลยละกันนะครับผมนะ เอออันนี้เซิร์ฟไทยเรามีหรือยังอันนี้ไม่ไม่เห็นว่าเซิร์ฟไทยมีแหละแต่ว่าหมายถึงแบบตัวดั้งเดิมขายลง ในคลังอ่ะอันนี้ยังไม่เห็นนะ หรือผมไม่เห็นเองวะ <laughs> อันนี้เซิร์ฟไทยเรามีแล้วนะครับเซิร์ฟไทยเรามีแล้วอันนี้ก็มีแล้วครับผมเซิร์ฟไทยมีแล้วเซิร์ฟไทยแม่งขายเป็น cash อืมเซิร์ฟนอกก็ขายเป็นไอ้นี่ไป เป็น point อันนี้เซิร์ฟไทยของเราเหมือนจะเคยเห็นนะ เหมือนเคยเห็นอยู่นะคิดตัวเนี้ย อืมเหมือนเคยเห็นอยู่นะ โอเคก็เลื่อนดูไปเรื่อยๆเนาะ เอ็ม สองร้อย นะครับผมอันนี้ เอ็ม สองร้อย แบบว่าใช้ cash ในการซื้อไม่ใช้ฉายาในการซื้อด้วยนะ <laughs> เออแต่ว่า เอ็ม สองร้อย อันเนี้ยใช้ point ในการซื้อนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้ฉายาในการซื้อนะครับผมอ่า โอเคก็ดูไปเรื่อยๆเลยละกันนะครับ อืม ก็มีของหลายๆอย่างที่เซิร์ฟไทยของเราเคยมีนะครับ เคยมีแบบว่า เคยขายเป็นโค้ดเนาะ อืมแต่เซิร์ฟเซิร์ฟเขานี่คือเอามาขายลงคลังเลยนะครับ นี่ครับ ตัวละครไอดอล นะครับผม เออโอ้ของเขาขายลงคลังอย่างนี้เลยแต่เซิร์ฟไทยของเราตอนแรกเอามาขายลงคลังเงี้ยแหละสักพักหนึ่งก็เอาออก <laughs> เออสักพักหนึ่งก็เอาออกแล้วก็เอามาขายเป็นกล่อง กล่องกาชากล่องสุ่มโอ้ยตาย อ่ะดู Battle Pass กันบ้างนะครับผมดู Battle Pass นะครับผม Battle Pass ก็คล้ายๆบ้านเราแหละแต่มีของบางอย่างก็ไม่ค่อยคล้ายสักเท่าไหร่นะครับ เออบางอย่างก็คล้ายบ้านเรานะครับอ่ะยังดาบดาบเซิร์ฟเขาก็ถาวรเหมือนบ้านเรานะครับอ่า ถาวรเหมือนกันเลยนะครับของก็เหมือนกันแหละคล้ายๆกันนะครับมีความคล้ายๆกันแต่ที่ไม่คล้ายคือมันมี เบสเบสไอ้ไม้เบสบอลป่ะเออไม้เบสบอลเว้ยนี่แล้วก็ลูกลูกเบสบอลนะโอ้อันนี้อยากเล่นมากเลยอ่ะอยากเล่นว่ะอันนี้อยากเล่นสุดๆอ่ะ เอออันนี้นะครับของขายหน้าเว็บของ PB Serve Indo นะครับผมนะอันนี้ก็เอาให้ดูก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับถ้าเทียบกับของเซิร์ฟไทยเรา มันก็ประมาณมันก็มีของที่ ไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่นะคือ ของเซิร์ฟไทยอ่ะมันไม่ได้ขายแบบนี้ไงมันไม่ได้มีพวกตัวไอดอลไม่ได้มีวิกขายแบบนี้แหละ แต่ปืนอะไรเนี่ยพวกเลคาโมอะไรเงี้ยก็ยังมีความที่แบบ ก็ยังมีขายขายคล้ายๆกันอยู่ขายก็เหมือนกันอยู่เออ นะครับอ่ะดูของ Battle Pass หน่อยของ Battle Pass นี่ครับ อืม นี่ครับก็เป็นประมาณนี้นะ นี่โอ้แต่รู้สึกว่าน้อยน้อยกว่าของเซิร์ฟไทยเนาะใช่ไหม น้อยกว่าน่าจะน้อยกว่านะครับมาครับคนไทยมาบุกเซิร์ฟอินโดนะครับ จัดไป เดี๋ยวด้วยเอ้ยเห็นเห็นนะเมื่อกี้เห็น มา จัดไปครับอืมอันนี้ deathmatch เซิร์ฟไทยเรามีปะวะน่าจะเคยมีเนาะคุ้นๆอยู่ นี่มาดิมาดิปืนนี้ดีอยู่แล้วด้วยนะครับ มาดิ มาดิ เฮ้ยจุน แบบนี้แบบนี้แบบนี้อ้อมก่อนอ้อมก่อน เรียบร้อยดิเรียบร้อยตัวสลายไปดิครับตัวสลายไปดิ แต่ชนก่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว อืมไอ้ติดอะไรปะเนี่ยติดติดติดหินติดหินหินติดหินอยู่ นะครับเฮ้ยมันเกิดแล้วมันตรงนี้อ๋อลืมลืมลืม เอาเอาอุ้ยเอาก่อนแล้วกันอุ้ยปืนอะไรวะ มาดิครับก็มาดิครับอุ้ย จากตัวพิมพ์นานโอ้โห เอช เค สี่สิบเจ็ดเลคาโม ไหนอยู่ไหนครับขอยิงหน่อย เฮ้ยโหตกใจเลย โอ้ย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  เดี๋ยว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  เห็นไหมคนดูครับเรียบร้อยครับผมหลับไปนะครับ เรียบร้อยเลยครับตัวสลายไปเลยครับเนี่ยแหละหลบหลังแท่นคนดูผมบอกเลยว่า ได้กินนิ่มแน่นอนนิ่มหรือเปล่าไม่รู้ละแต่ก็นิ่มดิ นิ่มดินิ่มดิบอกแล้วนิ่มอยู่แล้วนิ่มอยู่แล้วนิ่มอยู่แล้ว โอ้โหเรียบร้อยไม่นิ่มวะ ใส่สนกัน ไม่โผล่เอ้ยโผล่มาแล้ว เรียบร้อยดีอย่างเงี้ย ได้ไหม สวยเอ้ย โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย ไปครับไปครับโชว์ความเป็นคนไทย นะโชว์ความเป็นคนไทย โอ้โหสันใน นี่ครับเฮชอตเดยูโน่ มาดิก็มาดิเอ้ย โอ้ยมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งเพื่อนๆช่วยเราหน่อย โอเคนะครับเอออันนี้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือผมยศบ้างเนาะมันก็ นะครับ ด้วยความที่เราเป็นยศบ้างแน่นอนว่าเราก็ต้องเจอแต่ยศบ้างแล้วก็เข้าได้แต่เซิร์ฟที่มีแต่ยศบ้างแล้วก็ยศเพชรก็มีนะครับผมก็เหมือนกับเซิร์ฟไทยเราอะเออผมยังเข้าเซิร์ฟเวอร์ระดับสูงไม่ได้อาจจะไม่คุ้นอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอาจจะไม่คุ้นชินกันนะครับเอออาจจะยังไม่คุ้นชินกัน โอเคมาก็นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมไปเล่นกับ คนอินโดมาแล้วเขา live stream นะครับขอ live stream เนี่ยแหละนะครับผมก็ ผมไปเล่นมาสองรอบเลยก็คือฝั่งแดงและฝั่งน้ำเงินนะครับก็คือสลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมีคลิปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปเนี่ยก็ต้องเอาไปตัดแยกอีกทีหนึ่งนะครับถ้าอยากดูเนี่ยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปมาให้ดูนะครับผมนะ <laughs> เออเดี๋ยวมีคลิปมาให้ดูนะครับมันน่าจะสนุกมันน่าจะฮาอยู่เอาเอาเรื่องอยู่นะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะครับผมน่าจะเป็นวัน วันพฤหัสน่าจะวันพฤหัสถ้าถ้าไม่มีอะไรนะน่าจะเป็นวันพฤหัสเดี๋ยวรอรอเลยติดตามเลยจริงๆ เดี๋ยวรอรอดูกันได้เลยนะครับผมโอ้โหถังแก๊สมาแบบนี้โอ้ยยอม สู้ไม่ได้หรอก นะครับแต่ว่า PB เซิร์ฟอินโดก็ มันก็เนาะ ไม่รู้ดิมันมัน PB เหมือนเซิร์ฟไทยเราแต่ผมมองว่า PB เซิร์ฟอินโดมันก็ อีกสไตล์หนึ่งนะ โอ้โห โดนยิงกับหัวเลยแต่พูดตรงๆนะว่าคนเก่งๆคนโหดก็เยอะนะครับคนเก่งๆคนโหดก็เยอะนะครับ
Double kill. Triple kill.
นี่นี่ อ๋อเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเหรอวะ อ๋อ <laughs> กูหลอนกูโรคอะไรกูเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวถังแก๊สอีกแล้ว นี่ ระเบิดไป
Double kill.
อืมมาดิมาดิอย่างเงี้ยก็ไม่กลัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ ไม่กลัวไม่กลัวหรอกจ้าแบบแบบนี้ก็โดนมาละจ้า อืมมาแบบนี้ก็โดนบทเดือดจ้า นะมาแบบนี้ก็โดนบทเดือดจ้าอุ้ย โอ้โหโดนอาร์ค เนี่ยโดนอาร์คทอง เราอยากขึ้นที่หนึ่งจังเลยอ่ะลงไป นั่นแน่ นั่นแน่ตรงไหนอีกโอ้โหกูเอาใครดี โอ้ขอขึ้นที่หนึ่ง โอ้ แม่คิวทะลุเลยเออขอขึ้นที่หนึ่งไม่ได้แล้วแม่เรามาได้ที่สองได้ยังไง <laughs> เออแต่ assist เขาเยอะกว่านะที่หนึ่งทีมแล้วอ่ะ PB เซิร์ฟอินโดนีเซียก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้แค่มาเล่นขำๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมแล้วถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากดูผมเล่น PB อินโดนีเซียอีกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันใต้คลิปดูนะครับผมนะเออคอมเมนต์กันใต้คลิปดูนะครับอะไรที่ผมทำในเซิร์ฟอินโดได้เดี๋ยวก็จะลองทำดูนะครับผมแต่พูดตรงๆนะว่ามันทำยากกว่าเซิร์ฟไทยนะเพราะว่า เรื่องการเติมเงินนะครับคือเติมแพงกว่าเซิร์ฟไทยแน่นอนนะครับเติมแพงกว่าเยอะเลยนะครับ ก็เติมแพงกว่าประมาณสักสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะประมาณนี้นะถ้าจะไม่ผิดนะครับผม ทำคอนเทนต์อะไรก็อาจจะทำยากนิดนึงนะครับผมอ่า โอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm